สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี
สวัสดีค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
กับผมนาซาเกิกชัยเรื่องมหาชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการและ
น้ำปนิดาประสมศรีค่ะ
เออน้ำครับผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าเกิดพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาบนโลกนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์อยู่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหมครับ
สำหรับน้ำนะคะ ถ้าบนโลกใบนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์ น้ำคงคิดว่าเราคงอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนล้วนประกอบไปด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน การนั่งต่างๆ ก็เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยกันทั้งนั้นค่ะ
เอ แล้วคนในงานจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อยากรู้ไหมคะ
ครับ
ถ้าอยากรู้เราลองไปถามคนในงานกันดูเลยค่ะ ไปกันเลย
ในนี้อ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแกนค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนประสิทธิ์ศึกษาสงเคราะห์อุบลราชธานีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกพี่สองคนมีคำถามที่อยากจะมาถามน้องๆนะคะ ว่าสมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาบนโลกใบนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์ น้องคิดว่าน้องจะอยู่ได้ไหมคะ แล้วเพราะอะไร
ไม่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าก็อยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเกิดอากาศร้อน
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่คิดว่าทุกอย่างต้องใช้วิทยาศาสตร์
ก็อยู่ยากหน่อยครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นสิ่งรอบตัวกับเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราด้วยครับ
พี่ครับถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์อยู่พี่คิดว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้ครับ แต่ว่าเราจะไม่มีวิทยาการที่ล้ำสมัย เหมือนถ้าเกิดว่าไม่มีวิทยาศาสตร์ เราก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์หินมนุษย์ถ้ำอ่ะเราจะอาศัยอยู่ในถ้ำอย่างเดียว มีอ่าวิทยาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะมีรถมีตึกมีอะไรอ่ะ
อ๋อผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เป็นการเป็นกระบวนการที่นำไปสู่การค้นพบความจริง ถ้าเราไม่มีวิทยาศาสตร์หลาย ๆ อย่างที่มีบนโลกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ได้แต่อาจจะยากขึ้นมานิดนึง ตั้งแต่เราเริ่มมานี่ใช้ชีวิตจากธรรมชาติ แต่ถ้ามีเทคโนโลยีเข้ามามันก็ง่ายขึ้น
ค่ะ จากการที่เราได้สำรวจแล้วสอบถามคนในงานนะคะ เราก็ได้พบว่าถ้าหากบนโลกใบนี้ไม่มีวิทยาศาสตร์ เราก็ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ แต่จะไร้ซึ่งความสะดวกสบาย แล้วก็จะไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ลองคิดดูนะคะว่าถ้าปัจจุบันนี้เราไม่มียานพาหนะ เวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหน เราก็อาจจะถึงที่หมายได้ล่าช้า รวมไปถึงยารักษาโรค ซึ่งปัจจุบันนี้ยารักษาโรคก็เกิดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถทำให้เรารักษาคนป่วยได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับน้ำ คิดดูนะครับ ถ้าหากปัจจุบันนี้เราไม่มีเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ เราอาจจะนั่งเคาะหินอยู่ก็ได้
ค่ะ ถ้าปัจจุบันนี้ยังไม่มีวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เราทุกคนบนโลกนี้อาจจะกำลังนั่งเคาะหินอยู่จริง ๆ ก็ได้ค่ะ